หนึ่ง สวัสดีครับรายการหมีชาแนลแหละ วันนี้นะครับเราจะพาไปที่ไหนกันนะ อ๋อสายมูลต้องมาวันนี้เดี๋ยวพาผู้ชมไป
Wow.
ปฏิบัติธรรมกันดีกว่า เอ๊ะ แต่ผมก็ เวลาเข้าทีไรก็ ร้อนๆหนาวๆเอ๊ะมันจะร้อนๆหนาวๆทำไมวะเนาะเราจะไปวัดกันนะครับวันนี้ นะฮะ ผมก็นานๆทีก็เข้าวัดทีนึงเนาะ
Wow.
ทำให้จิตใจอ่ะสงบ
Oh my god!
สงบไหมวะ ต้องสายต้องสงบสงบสงบ สงบอย่าง ถ้าเกิดสงบไปแล้วก็ ไปกันเลย สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูพระพุทธรูปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับได้ก่อสร้างพระพุทธกายเทพมงคลนะครับพระพุทธรูปปางสมาธินะครับซึ่งมีความสูง 69 เมตรนะครับเสร็จสมบูรณ์เมื่อปี 2564 นะครับโดยเป็น รูปปั้นและพระพุทธรูปที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับและเป็นที่สูงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยนะครับพิกัดซอย รัชมงคลนะครับประสานนะครับแขวง ปากคลองภาษีเจริญนะครับเขต ภาษีเจริญนะครับกรุงเทพนี่เองนะครับโดยพระพุทธรูปปางสมาธินะครับเกศดอกบัวตูมนะครับขนาดใหญ่สูง 69 เมตรนะครับเท่าตึก 20 ชั้นนะครับสร้างตามนิมิตของหลวงพ่อสดนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำนะครับ ใช้ทองแดงบริสุทธิ์ในการจัดสร้างนะครับขณะที่ภายในองค์ ของพระบรรจุดอกบัวนะครับสังมงกตนะครับหัวใจ สร้างจาก ทองคำนะครับ และประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม เข้าไปดูในโบสถ์นะครับโอ้โหสวยมากๆเลยครับภายในนี่ก็คือโบสถ์ภายในนะครับที่ตั้งอยู่
Wow.
ที่ กลาง ใจกรุงเทพเลยนะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับที่ ผมนำภาพออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ภายในสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ใช้ การสร้างนี่ค่อนข้างใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ ก็ภายในก็จะมีเกี่ยวกับ ประวัตินะครับเกี่ยวกับโบสถ์นี่ก็จะเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับอันนี้ นะครับแล้วก็จะเขียนพระพุทธประวัติในนั้นว่าภาพเรื่องราวในอดีตเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมต้องมา ดูด้วยตาของตัวเองนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพวาดทั้งหมดเลย อันนี้เขาจะไม่ให้ มือสัมผัส ในกำแพงนะครับ ขนาดนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปอีก ของสถานที่หนึ่งนะครับ
เนี่ยแม่วัดไม่ได้ขายอะไร
ครับหลังจากนั้นเราก็พาท่านผู้ชมมาที่พระมหาเจดีย์ มหามงคลนะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2555 พอดีเลยนะครับในช่วงโควิดพอดีเลยเอาละครับเราลองไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศภายในเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คือบรรยากาศภายในนะครับ งดงามวิจิตรอลังการมากเลยนะครับอันนี้ชาวต่างชาติก็ มาเที่ยวชมกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนี่โอ้ นาฬิกาในสมัยเก่านะครับ นี้มีลิฟต์ด้วยนะครับสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าเกิดเดินกันไม่ไหวก็สามารถที่จะขึ้นลิฟต์มาชมกันได้นะครับนี่ก็คือเพดานนะครับเขาใช้ นัก วิจิตรศิลป์นะครับเรียกอย่างนั้นได้นะครับ ในการสร้างนี่ก็โอ้โหสุดยอดเลยใช่ไหมครับ ในการวาด ลวดลายนี่ต้องละเอียดมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ประเทศเรานี่สุดยอดเลยใช่ไหมครับ มีในให้ชมในเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับดูเสานะครับ แต่ละต้นนี่ ใช้ฝีมือนี่ละเอียดยิบเลยนะครับ นี่ใช้เป็นภาพวาดทั้งหมดเลยนะครับ ผมยังเห็นกระป๋องสีอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะสักครู่หนึ่ง ผมจะฉายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเขาใช้ในการวาดจริงๆนะครับ อันนี้สวยมากๆ เห็นไหมครับอันนี้เป็นแก้วนะครับพญานาค นะครับเป็นแก้วหมดเลยนะครับ นี่คือ เพดานของ โบสถ์นะครับ แล้วก็นี้ก็ มีสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งเก็บเอาไว้ในนี้อยู่นะครับ อันนี้นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดู เสานี่ละเอียดยิบเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาทำตั้งแต่ข้างล่างจนไปถึงข้างบนเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ อันนี้ก็คือที่ผมบอกท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ครับ พอเข้าไปถ่ายใกล้ๆเนี่ย ก็จะเห็นเกี่ยวกับลายเส้นนะครับ ทางกรมศิลป์นี่เขาจะ ใช้ ในการวาดทั้งหมดเลยนะครับ ละเอียดเลยนะครับทุก ตารางนิ้วนะครับ ละเอียดมากๆเลยครับ อันนี้ไม่ใช่คือวอลเปเปอร์นะครับจะเป็นการวาดลวดลายนะครับ ของช่างศิลป์ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เมืองไทยของเรานี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ รายละเอียดที่เขาวาดนะครับเห็นไหมครับมันเลยใช้เวลาค่อนข้างนาน สวยมาก โอ้โห สวยมากๆเลย นี่คือหลังคานะครับ แม่พิมพ์ของพระขวัญ รุ่นที่1 ถึง 3นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับประวัติพระครูถวาย ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ภาชนะที่ใช้ในการถวายอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ครับก็จะมีช้อนนะครับ น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผม เกิดไม่ทัน สำหรับผู้ที่รู้ก็ เกิดทันก็ คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่านี่อายุประมาณเป็น100 ปีแล้วนะครับ ครับใช้เป็น100 ปีเลยตรงนี้ครับ แล้วเขาก็เอามาให้ ชมกันนะครับดูว่า สมัยก่อนเป็นไงอันนี้ก็คือเป็นพระสมัยก่อนนะครับ นักสะสมพระนี่น่าจะมีความเชี่ยวชาญนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ผง ใช่ไหมฮะผงในการทำ พระขึ้นมาแต่ในสมัยก่อนนี่เขาก็เป็นองค์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับจะไม่มีองค์เล็กครับ ก็เพิ่งจะมีในสมัยหลังๆนะครับ สมัยแรกๆก็จะเป็นเหมือนกับปูนดินปั้นนะครับสมัยก่อนใหญ่มากครับ องค์หนึ่งก็เป็นกิโลครับ ในสมัยแรกๆเลยนะครับเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว นี้ผมก็ เอามาให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับวัตถุมงคล นี่ก็มีบางท่านก็บริจาคก็มีนะครับ เอามาถวายวัดก็มีนะครับเป็นพระสมัยก่อน เต็มไปหมดเลยครับตรงนี้ครับ จะเป็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลนี้ครับก็จะเป็นสมัยหลายร้อยปีเลยครับตรง โซนนี้จะหลายร้อยปีมากๆครับ นี่ก็จะเป็นนาฬิกาในสมัยก่อนนะครับ เมื่อ100-200 ปีที่แล้วครับ300 กว่าปีก็มีนะครับ อันนี้วัตถุมงคลนี่ก็ เยอะมากๆครับ โอ้สวยมากๆเลยครับอันนี้ทำมาจากแก้วงาช้างก็มีครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ คนชอบเกี่ยวกับสะสมวัตถุมงคลนี่ครับต้องมาดูให้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ พระในสมัยก่อนที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นทองเหลืองเป็นวัตถุมงคลนะครับสมัยก่อน นี่ครับ ด้านข้างๆนี่ก็จะบานเฉียบเลยฮะเห็นไหมครับ ภายในนี่หลังคานี่ก็จะเป็นแบบวาดเอานะครับโอ้โห สวยวิจิตรการตามากๆนะครับเพราะว่าละเอียดยิบด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพ วาดทั้งหมดเลยนะครับ สวยมากๆครับ พวกนักท่องเที่ยวก็จะมาดูกันเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่อยู่ในโบสถ์นี้นะครับ มากครับ ก็จะมีกระจกกั้นเอาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นพระสมัยอยุธยานู่นก็มีนะครับ หลายร้อยปีแล้วนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลที่หลายร้อยปีมากๆเลยครับ ค่อนข้างเก่ามาก ใครสนใจก็มาชมกันได้นะครับ สวยมากๆเลยครับ อันนี้คือผมแค่เอาตัวอย่างแค่บางตอนมาฉายให้ดูเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วมันยังมีมากกว่านี้ครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าฉายให้หมดเนี่ย วันหนึ่งสงสัยคงจะไม่หมดนะครับ เป็นไงบ้างครับวัดไทยบ้านเราสวยไหมครับ ถ้าเกิดสวยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจช่องหมีชาแนล1ต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวหมีชาแนลจะพาไปเที่ยวที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการหมีชาแนลก็ขอสวัสดี ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวัดสวยใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วเป็นวัดสวยมากๆ โอ้ใครๆก็มาชาวต่างชาติมาเยอะแยะเลยเนี่ยฮะก็ยังไงนะครับ เราลองมาดูวัดนี้นะครับ แล้วก็อย่างน้อยๆก็มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับพระพุทธรูปที่สร้างองค์ใหญ่มากๆนะครับโอ้ผมว่าก็ใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพมหานครแล้วก็โอ้โหใหญ่มากๆเลย แล้วก็สวยงามมากๆเลย แล้วก็ข้างในเนี่ยก็มีวัตถุมงคลเนี่ยมากมายเลยตามที่ท่านผู้ชมครับได้ดูไปแล้วนะครับเอาละครับ แล้วโอกาสหน้าก็อย่าลืมติดตามนะครับรายการหมีชาแนลนะครับทีวีนะครับ แล้วก็ติดตามหมีชาแนล1ด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ